สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเซฟรูปภาพแล้วก็วิดีโอ จาก instagram นะครับลงมายังมือถือของเรา ในแอป instagram เรารู้อยู่แล้วว่าจะไม่สามารถเซฟรูปภาพหรือว่าวิดีโอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ แอปเสริมนะครับ เพื่อที่จะ ไว้ดาวน์โหลด รูปภาพแล้วก็วิดีโอจาก instagram นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Google Play Store ในช่องค้นหานะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Instagram Save นะครับ หรือว่า Instagram Saver นะครับ หน้าตาของแอปจะเป็นตามรูปเลยนะครับผม ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่ม Home เพื่อเข้าสู่หน้าจอหลัก แล้วก็ เปิดแอป instagram ขึ้นมานะครับผม จากนั้นให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการเซฟลงในมือถือของเรานะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปภาพของเรานะครับผม วิธีการก็คือให้เพื่อนๆจิ้มไปที่จุดสามจุดนะครับ ที่อยู่มุมบนขวา เลือกคำสั่งคัดลอกลิงก์ เมื่อแอปทำการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราออกจากแอป instagram แล้วก็ทำการเปิดแอป InstaSaver นะครับผม ลิงก์จะขึ้นมา โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ให้เราจิ้มไปที่คำว่าดาวน์โหลด รอแอปทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ วิธีการเซฟวิดีโอจาก instagram ลงมายังมือถือของเรานะครับ ขั้นตอนการทำก็เหมือนกับขั้นตอนการเซฟรูปภาพเลยนะครับ โดยการให้เพื่อนๆเลือกวิดีโอที่ต้องการเซฟนะครับ จากนั้นจิ้มไปที่จุดสามจุด แล้วก็เลือกคำสั่งคัดลอกลิงก์ หลังจากที่แอปทำการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราออกจาก แอป instagram แล้วก็เข้ามาที่แอป InstaSave นะครับ ลิงก์วิดีโอจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆจิ้มไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ รอแอปทำการดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อแอปดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟล์วิดีโอและก็ไฟล์รูปภาพจะถูกจัดเก็บในแกลเลอรี่นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ InstaSave นะครับผม เมื่อเราเปิดเข้าไปเราก็จะเจอกับรูปภาพแล้วก็วิดีโอที่เราได้เซฟจาก instagram นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เซฟรูปภาพหรือว่าวิดีโอใน instagram เพื่อเซฟไว้ดูนะครับ อันนี้จะไม่มีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆเซฟไว้เพื่อที่จะทำคลิปสร้างรายได้อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ได้นะครับผม ถ้าเป็นคลิปหรือว่ารูปภาพของคนอื่นนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ